สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสวัสดี เอฟ ซี บัจจุทุกคนเนาะฟังไทยฟังลาวพี่น้องเฮา โอ้ หมดไปนะครับหมดเข้าไปเลขเด่นเท่านั้นนะครับเลขเด่นเลขสี่เนาะ หลักหน่วยเราไม่เข้า นะ ไปเข้าหลักสิบไปเข้าหลักสิบ เนาะ หลักสิบ ล่างนะครับสี่เจ็ด แปดเจ็ด หมดไปในตัวเลยนะ แต่เข้าไปที่เลขเด่นเท่านั้นเลขวิ่งเลขเด่นเนาะวิ่งลูด เนาะ หลักหน่วยเราไม่เข้า นะ มันจะเป็นเหมือนสูตรนี้ เนาะ เป็นเหมือนสูตรนี้อ่าเป็นเหมือนอ่างวดที่งวดที่มันออก อ่า เจ็ดสี่สามนี่นะ เจ็ดสี่สามเลขแปดมาเข้าที่ หลักร้อยเนาะ ที่มันออกสี่แปดสองสอง เนาะ โอ้โหแม่เจ้า เอา สูตรนี้มันจะหลุด นะมันจะหลุดแค่งวดสองงวดเท่านั้นแหละเนาะถ้ามันหลุด มาเราดำเนินการต่อพี่น้องป้องปาย นะ อ่ะงวด วันที่สามสิบนี่น่าจะไปได้นะน่าจะเดินได้นะครับ ถ้าไม่เข้าบนก็ต้องเข้าล่างนะ อ่ะดูกันนะครับจะมีอีกสูตร สูตรนี้เราหมดตัวไปเลยหมดไป นะครับ สูตรที่บวกเลขสองนี่นะสองบวกสองนี่นะ อ่ะหมดตัวไปเลยนะครับเราหมดเข้าไปที่เลขสี่ เข้าไปเลขสี่ เลขแปดเท่านั้นนะครับนะในสองตัวนี้นะ โอ้โห หมดไป เอา วันนี้เราจะมา คำนวณ สูตรนี้ต่อไป และก็จะมีอีกสูตรมารายงานตัว แต่ก็ ตัวเลขเนาะสถิติตัวเลขหวยลาวที่จะมาในวันนี้เนาะ ก็เข้าไปที่เลขสี่ อ่าเลขสี่ของเราก็เข้าไป นะเข้าไปหลักร้อยเอ หลัก หลักพันอ่าเลขสี่ ก็มานะครับมาเลขสี่จนได้เนาะ ผมว่าเลขสี่เด่นเลขสี่มาเลขสี่ เอางวดวัน วันจันทร์นะครับวันที่สามสิบเรามาดูกันนะครับ นะ เอาหลัก พันนะครับบวกให้สองคงที่หลักพันบวกสองคงที่นะครับ เนาะ สี่บวกสองคงที่ได้เลขหกได้เลขหก ลบไป ได้เลขห้าลบไปหนึ่งแต้มได้เลขห้านะครับ อ่ะ มามาดูกัน แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ สิบหก หกบวกเจ็ด สิบหกบวกให้เจ็ด ได้ยี่สิบสามได้สาม ลบไปครับ ได้สอง ได้หนึ่ง นะ ได้สองได้หนึ่ง อ่ะ วันนี้ เราได้ สาม สอง หนึ่งตัวเลขที่จะมานะครับ นะ ตัวเลขที่จะมาอันนี้ สิบหน่วยบนนะครับ จะเป็นสองตัวบน ตัวนี้เนาะ แล้วมีอีกสูตร อันนี้มารายงานที่ว่าเข้าไปเลขสี่เนาะเด่นเลขสี่ แล้วก็วิ่งลูดเลขสี่ นะครับวิ่งลูดเลขสี่ เนาะงวดที่แล้วงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดวิ่งรูดเลขสี่รองเลขศูนย์ เด่นเลขสี่ นะครับรองเลขศูนย์ นะวิ่งรูดเลขสี่มาทั้งสองตัว เนาะ อ่างวดวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้าใครรูด ก็คงจะได้นะครับเลขสี่ เนาะวิ่งรูดเนาะ พี่น้องป้องปาย มาสูตรนี้เรามา อ่า จะให้ตัวเลขก่อนเนาะ จะให้ตัวเลขที่จะมาในวัน ที่สามสิบ เนาะวันที่สามสิบเรา จะรู้ว่ามันจะมาจริงหรือเปล่า เนาะพี่น้องป้องปาย นะครับ มาเลย ผมจะคำนวณให้ดูเลย สี่เอ้ยเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ด แปดบวกให้เจ็ด ได้สิบห้า สิบสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับงงแล้วเรา ขอโทษทีนะครับเอาคำนวณใหม่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้ามาบวกให้เจ็ดคงที่ได้เลขสอง ยังกลับไม่ได้เลขสองอยู่เด้อ สอง ได้สอง ได้สาม ได้สี่ ได้สองได้สามได้สี่ เอา สอง สาม สี่ มา เรามาคำนวณสูตรนี้ให้ดู เนาะ อันนี้จะเข้าบนล่างนะครับเข้าบนเข้าล่างเด้อ อ่ะอันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่จะมีสี่ชุดเท่านั้นไม่เยอะ มาเรามาคำนวณกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากหนึ่งศูนย์ห้าหกนะครับหนึ่งศูนย์ห้าหกเด้อ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับเด่นไปที่เลขสอง ทีนี้สูตรอ่าสูตรที่สอง หนึ่งบวกศูนย์ บวกห้า ได้หก หกบวกเพิ่มไปสองแต้มได้แปด แปดบวกเพิ่มไปสองแต้มได้ศูนย์ ออกไปที่สองหกนะครับออกไปที่สองหก เด้อ มา งวดถัดไปนะครับ หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกให้หนึ่งคงที่ได้สอง ได้สองนะครับ สูตรที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง ได้สี่ บวกไปสองแต้มได้หกบวกไปอีกสองแต้มได้แปดออกไปที่สองแปด นะครับ งวดถัดไปออกไปสองแปด เนาะ อันนี้สูตรบนล่างนะครับ สูตรใหม่ เนาะเราจะนำใช้ ในครั้งวันที่สามสิบที่จะถึง นะสูตรนี้ เราเริ่มต้นวันจันทร์เลยเนาะ จะมีสองสูตรเท่านั้นแหละสองแนวทางที่จะเอามาให้ อ่า เล่นกัน วันที่สามสิบที่จะถึงนะครับ อ่ะงวดวันที่สามสิบ สี่บวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขห้าได้เลขห้า ได้เลขห้านะครับอ่ะเด่นไปที่เลขห้าแล้ว เนาะวันที่สามสิบ เด่นไปที่เลขห้า สูตรที่สองนะครับ สี่บวกเจ็ด บวกแปด สี่บวกเจ็ดบวกแปดได้เก้านะครับได้เลขเก้า บวกเพิ่มไปอีกสองแต้มได้เลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกสองแต้มได้เลขสาม เอาชนไปที่เลขสามนะครับ อ่ะในสองสูตรเนี่ยจะมีเลขสามเข้ามาวนเวียน เข้ามา นะสถิติก็มีเลขสามด้วยเลขสาม สูตรนี้ก็มีเลขสามโอ้โห นะครับ เอาเราจะเด่นไปที่เลขห้านะ เพราะว่าเลขห้าชนกันแล้ว เอาผมเด่นให้เลขห้าแล้วกัน นะ เด่นให้เลขห้าเด้อ จับเลขห้าเลยนะครับ ผมชอบไปที่เลขห้า งวดวันที่สามสิบที่จะถึง ทีนี้เราจะจับเป็นชุดให้ มา เอาสองตัวบนก่อน พี่น้องเอ่ย เอาสองตัวบนก่อน นะ สูตรนี้สูตรนี้ เอาสองตัวบน ตัวเลขมา หก ห้า หกห้าเนาะ หกห้ามี เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หกกับห้าที่เด่นเนาะ มี หกสอง อุ้ย หกสองหกสามเอา หกหนึ่ง หลงหลงลืมลืมแล้วขอโทษทีนะครับที่จริงมันต้อง หกหนึ่งหกสอง หกสามนะเอาไล่เรียงกันลงไป เนาะขอโทษที ห้าสาม เอาห้าหนึ่งก่อนนะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม นะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม มา เอาเด่นบนล่างเลยนะครับเด่นบนล่างเด่นบนล่าง ก็จะมี เลขห้า ไปเลขห้าเลยเว้ย มันมีเลขห้าตัวเดียว อ่ะรับรองว่าเลขห้าต้องมามาร้อยเลย นะการันตีให้เลย นะ เอา ชนเลขห้า เน้นให้เอาห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามมีสามชุดเด้อ นะมีสามชุดเท่านั้นไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ การันตีให้เลยนะครับ อ่ะ เด่นบนนะครับ แนวทางที่สองมี เรามาดูกันก่อน แนวทางที่สอง มีห้าเก้าหนึ่งสาม เนาะ ห้าเก้า ห้าเก้า มีกี่ชุดวะเนี่ย ห้าเก้าห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสามห้าสาม มีสามชุดเด้อ มีแค่สามชุดเท่านั้นนะ ไม่เยอะไม่เยอะ นะ เด่นบนล่าง ชุดสองตัวบนล่างห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสาม เอาละว่ามีสามชุดเอง เนาะ อ่ะ ผมจะเน้นให้ เอา นะที่มันชน ในสองแนวทางนี้ชนกันแล้วห้าสามนี่ชนกันเลย นะครับ นะวิ่ง วิ่งบนวิ่งบนวิ่งบนวิ่งรูดเอาวิ่งรูด วิ่งรูดเลขห้า เลขห้าตัวเดียวเด้อ นะครับ วิ่งรูดเลขห้ารองเลขหก รองเลขหกเลขหกน่าจะไม่มี น่าจะไม่มา เนาะ อ่ะ อันนี้วิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง วิ่งล่างเลขเก้าเลขสาม วิ่งล่าง เลขเก้า เลขเก้านะครับ รอง อุ้ย โทษทีโทษที รองเลขสาม นะครับ โทษทีโทษทีโทษที ก็มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้นะไม่เยอะเท่าไหร่ มีเท่านี้นะครับมีห้าเก้าแล้วก็ห้าสามที่เด่นนะครับ นะที่เด่น ที่เน้นๆเลยนะครับเน้นๆก็คือห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม วิ่งลูดเลขห้านะครับ อ่ะ วิ่งรูดเลขห้า เด่นเลขห้านะครับบนล่างนะครับ วิ่งล่างเก้า รองเลขสามนะครับ เอานะครับอ่ะ น่าจะเป็นไปได้ นะ ห้าสามระวังตัวให้ดีก็คือห้าสาม นะครับห้าสามห้าเก้าเนาะ อ่ะ บนล่างของเรามีเท่านี้ นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะไม่เยอะเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่ห้าชุดเท่านั้นที่เน้นๆให้ เนาะ พี่น้องเอ๋ย ห้าเก้าห้าสาม อืม จังเบิ่งกันพี่น้องเฮา ห้าเก้าห้าสามเด้อระวังตัวเด้อ ห้าเก้าห้าสามเด้อ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้ด้วยนะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโยวันชัยคนล่าฝันนะครับตัวเลขที่จะมานะครับในวันที่สามสิบนะครับ เนาะ ถ้าเด่นไปที่เลขสามก็ จะจับไปที่เลขสามแล้วกันตัวนี้นะครับ นะ น่าจะมาเลขสามให้ เนาะ มันชนที่เลขสาม เอารอดู นะครับ นี่นะ เลขสี่คงจะหมดไปแล้วนะเลขสี่น่าจะไม่มานะถ้าจะมาก็มาเลขสาม เลขสามน่าจะมาเยือนเราอีกครั้ง นะครับขอบคุณครับ